เปิดความจริงเครื่องรางไซดักทรัพย์ ดักโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาไม่หยุด ไซนั้นถือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดักปลามาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งภายหลังก็ได้มีการนำไปเป็นเครื่องรางของขลัง อย่างไซดักทรัพย์ โดยเชื่อว่าไซนั้นสามารถดักเอาทรัพย์สินและโชคลาภได้ จึงมีคุณสมบัติในเรื่องของการนำพาโชคลาภมาสู่ผู้ที่บูชา อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการอยู่อาศัยให้อุดมสมบูรณ์ร่มเย็น ไซดักทรัพย์ในปัจจุบันนี้เป็นการทำขึ้นมาโดยตรง แล้วผ่านพิธีกรรม แต่ต้นตำรับไซดักทรัพย์นั้น ต้องนำไซที่ใช้ดักปลาจริงๆมาทำเป็นไซดักทรัพย์ เพราะไซเหล่านั้นมีพลังอำนาจในการดักสิ่งมีชีวิตมาก่อน หากผ่านพิธีกรรมอีกทีจะยิ่งเพิ่มความขลัง การแขวนไซนั้นต้องแขวนให้ติดกับเพดานกลางห้อง เพราะในไซที่ปลุกเสกแล้วนั้นมีทั้งคาถาและของขลัง หากวางไว้ต่ำจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเสื่อมอำนาจลง ควรหาห้องที่กว้าง มีแสงสว่างส่องถึง ไม่ควรแขวนในมุมอับ จากนั้นให้หันปากไซออกไปทางประตูหรือหน้าบ้าน เพื่อดักโชคลาภที่ผ่านไปผ่านมา ห้ามแขวนไซในแนวขวาง หรือหันหลังให้ประตู เพราะจะทำให้อำนาจของไซนั้นไม่ได้ผล เคล็ดวิธีบูชา ใช้คาถามหาลาภเรียกเงินเรียกทอง บทใดบทหนึ่ง หรือบทที่เรานับถือท่องอยู่เป็นประจำ เช่น คาถาหัวใจเศรษฐี ท่องว่า อุอากาสะ วันละสามถึงเก้าครั้ง จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีโชคลาภเข้ามาสู่ตนเองและครอบครัว